ลำดับต่อไป Two Star Diamond ค่ะ ทุ่มเทและมุ่งมั่นเรียนรู้อยู่เสมอสร้างพลังบวกให้กับองค์กรเพื่อความสำเร็จร่วมกันค่ะ ชีวิตของเขาจะงดงามขนาดไหน ดูได้จาก วี ที อาร์ นี้ค่ะ ปรบมือดังๆให้กับไดมอนด์ใหญ่ ติณณ์ณพล ชัยปกรณ์วงศ์ ไดมอนด์ใหญ่จะรับ รางวัลที่แท่นอันทรงเกียรติของเรา พร้อมช่อดอกไม้ เพื่อที่จะบอกทุกคนว่า นี่คือแสงที่เจิดจรัสหนึ่งเพชรเม็ดงามในค่ำคืนนี้ คำพูดจากไดมอนด์ใหญ่จะเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ
ครับก็ ต้องขอบคุณบริษัทเจลพลัสนะครับที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาก็เราห่างหาย งานไปประมาณปีกว่านะครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่บริษัทได้จัดงานนี้ขึ้นมา จริงๆนะครับผม พี่ใหญ่นะเรียกว่าพี่ใหญ่ก็ได้ก็ จริงๆในบริษัทเราก็น่าจะเกือบเยอะที่สุดแล้วนะถ้าไม่นับพี่บีกับพี่เจี๊ยบ ยัง ยังยังรู้สึกว่าโชคดีที่ยังมีคนได้ให้เราเรียกพี่อยู่สองคนนะฮะ คือจริงๆอยากจะ อยากจะบอกน้องๆนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ทำงานประจำมาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็เราตั้งแต่เริ่มทำงานเนี่ย เรารู้สึกว่า เอ๊ะในชีวิตเราจะทำงานไปอย่างนี้จนแก่หรือเปล่ามันเริ่มคิดตั้งแต่ทำงานได้สามปีนะครับเรารู้สึกว่าเราอยากมี passive income แต่ว่าในชีวิตการทำงานของเราอะเราเราไม่เคยเจอธุรกิจแบบนี้เพราะว่าเราเราเป็นพนักงานขายเป็นพนักงานโดยทั่วไปแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือในปี สองพันเจ็ด นะครับบริษัทเจลพลัสได้เข้ามาในประเทศไทยซึ่ง ครั้งแรกที่รู้จักเพราะว่าทางคุณโจนะเป็น upline ตบมือให้คุณโจหน่อยแล้วกัน ก็เป็นคนที่แนะนำเรารู้สึกว่าในโลกนี้มันมีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอ เป็นธุรกิจที่ทำงานช่วงหนึ่งแล้วก็เราสามารถรับรายได้ไปตลอดนะครับในชีวิตคนมันไม่ต้องการเงินเยอะ แต่ว่าในชีวิตคนมันต้องการใช้เงินตลอดชีวิต ก็คือเราอยากใช้ใช้เงินได้ทุกวันเราอยากใช้เงินได้ทุกเดือนเราอยากใช้เงินได้ทุกปีจนตลอดชีวิต นี่คือคำว่า passive income ฉะนั้น ผมไม่ใช่เป็นไดมอนด์ในปีสองปีสามปีห้าปีเหมือนคนอื่นนะครับมาเป็นไดมอนด์ในปีที่แปดขึ้นปีที่เก้า ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ว่า มันอยู่ๆแล้วมันจะได้นะครับสิ่งที่เราต้องสูญเสียก็คือช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับแทนที่เรา จะไป หาเพื่อนนัดเพื่อนนะครับเราก็มาเข้าประชุมสมัยก่อนเนี่ยเจลพลัสก็มีที่ต่างประเทศเมื่อก่อนผมประจำอยู่ที่ประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับ เสาร์อาทิตย์แทนที่เราจะไปเที่ยวหาความสำราญเราเข้าประชุมนะครับก็ มันสามารถที่จะบ่มเพาะนะครับแล้วก็ ทำให้เราเชื่อว่าธุรกิจอันนี้วันหนึ่งมันทำให้เราได้ passive income ได้จริงๆนะครับแล้วก็วันหนึ่งก็มาถึงตอนที่อายุห้าสิบ เรารู้สึกว่าเราอยู่ต่างประเทศชีวิตครอบครัว ชีวิตเพื่อนฝูงทุกคนที่เรารู้จักที่เรา เรียนมาด้วยกันเนี่ยเราห่างมากเลยนะ พอตอนอายุห้าสิบเรารู้สึกว่า เราต้องใช้ชีวิตอ่ะมันไม่ต้องเกษียณก็ได้นะ วันนั้น มันเป็นวันที่เรามีรายได้มั่นคงในเจลพลัส การตัดสินใจออกมาก็เป็นเรื่องที่ง่าย อันนี้ก็คืออยากฝากกับทุกคนนะครับที่ยังยังทำงานประจำอยากให้โฟกัสกับ เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตว่าเราต้องการอะไร ถ้าคิดว่าเราไม่อยากเกษียณตอน หกสิบ หรือว่าเกษียณตอน หกสิบห้า นะครับ ผมว่าเจลพลัสก็เป็นคำตอบนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเกษียณแล้วก็เดินเบรกแดนไปเที่ยว ตอนนี้ผมสามารถไปเที่ยว สามารถไปดำน้ำ สามารถไปเล่น zipline สามารถทำทุกอย่างได้ แล้วก็สิ่งที่ มี ที่คนอื่นไม่มีก็คือในเรื่องของเวลานะครับ เราอยากไปไหนไปกับใครไปที่ไหนไปเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นคือสิ่งที่ มีความหมายกับชีวิต นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผู้นำสูงสุดสองคนนะคุณโจคุณจอย ซึ่งเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่จะนำพาบริษัทของเรา แล้วก็ผู้นำทุกๆท่านด้วยครับ My name is Tinapon and I am Gel Plus.
ยินดีด้วยค่ะ